Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีครับ
ทางนี้ ทางนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิ
นี่
<laughs> ศิระสิมมีครับ
คือ พัทรินชาวพานิชค่ะ
นี่คือ
รายการ 15 Minutes Wasted 15 นาทีเสียเปล่าเสียหรือเปล่านะไม่รู้
15 minutes wasted เอ๊ะ <laughs> วันนี้นะครับ
ขึ้นจมูกอะ
อ้าวอะไรขึ้นจมูก
น้ำมูก
อ๋ออันนี้ก็คือไม่สบายนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคนที่สบายดีก็ได้เดินทางมาเยี่ยมเราแล้วนะครับผม
เขาอาจจะไม่สบายก็ได้นะมึง
ถูกต้องค่ะ
ก็เขาสบายดีเขาก็นั่งยิ้มแย้มแจ่มใส
อ๋อ โอเค
อ้าวใครครับเนี่ย
อืม
สวัสดีค่ะสรรัตน์ค่ะ
สรรัตน์ล่ะครับ
ครับ
เกิดวันอะไร
เกิดวันจันทร์
สรรัตน์ อ้าวเนี่ยอันนี้ผิดอันนี้ก็ต้องกลับไปคุยกับคุณแม่คุณพ่อดูก่อนว่าเฮ้ยทำไมชื่อเรามีสระมีกาลันก็ทันตคาต
อ่า ทั้งที่เราเกิดวันจันทร์
เออ
ส่วนนี่
คิรากรครับ เกิดวันเสาร์
เกิดวัน
อ้าวอันนี้โอเค
ก็แล้วไปไม่เป็นไร
อันนี้แล้วไปอันนี้คุณรอดถือว่าคุณรอด
ถูกต้อง
ก็คือวง TELEx
ใช่เทเล็กเทเล็ก
แต่ก่อน
ทำไมวงชื่อวง TELEx อ่ะทำไมถึงเป็นเท เทเลแล้วก็ X แล้วก็ TELEx S
แต่มันมี S อันเดียว
มี S อันเดียว อันนี้เอาแบบสาระไหมจดนะ
อ้าวเดี๋ยวผมจดเลย
อ่ะจด
จดนะ
ปากกาเฮ้ยโจ้ปากกาหน่อยโจ้
ขอโทษขอปากกาก่อน
จำเอาจำเอาจำเอา
อ๋อโอเค
จำเอา
ไม่จริงๆก็คือ มันก็ซับซ้อนนิดนึงตอนคิดอะ
โอ้ยเหี้ยลำบากแล้ว
ยาวแล้วกูว่า
มาโอเคครับผมพร้อมรับนะผมเรื่องหนักๆพวก
เอาสรุป เลยละกันเดี๋ยวพี่สรุปให้
deep talk นะ ได้ครับ
ก็คือพวกพี่ติดเท่
<laughs>
ไอสัตว์สรุปแล้วสั้นเลยเหี้ย
สรุปแค่นั้น
แค่นั้นเลยพวกพี่ติดเท่
ติดเท่
พวกพี่ติดเท่
ไปติดเท่
ก็เหมือนไอ้เด็กๆผมก็ชอบผมว่าแก๊ปโบซ่า
ติดเท่ เป็นไง เอ้ย
007คือมันต้องมีอ่ะ
อันนี้
เฮ้ย
ติดเสี่ยวปะ
มีเหมือนกัน
มะนาวซ่า
ใช่ไหมล่ะ
มะนาวซ่าบางนาบอย
อ้าว
เออ
ไปบอกถิ่นที่อยู่ซะอีก
เอ้า
เออ
เรา
ไปทางนักเลงแล้ว
เปลี่ยนได้อยู่แล้ว
เออ
อ๋อก็พอเราย้ายที่อยู่แล้วก็
ถ้าอยู่เนี้ย มะนาวซ่า
รัชดาบอย
รัชดาบอยใช่
มันก็ได้
ก็ได้สัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่
อู้เฮียมะนาวซ่านี่ก็ยังไงสัตว์เติมน้ำแดงก็แดกได้เลยมั้ง
อืม
มีโซดามาแล้วด้วยที่อยู่เมื่อกี้อย่างบางนาบอยอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
คือแต่ละที่
อืม
มันมีที่มาของมันนะพวกชื่อเขตในกรุงเทพ
มีที่มามีที่มา ใช่
มีหมดอันนี้รู้มั้ยเนี่ยอยู่บางนา
ไม่รู้เลย
เหรอ
มันมีอะไรเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยกลัวเลยอ่ะ
โอ้ยส่งแล้วกูไม่อยากเล่าเลย
มันมีอะไรไหม
นะ
มีอะไรไหมคุณอ่ะ
บางนาโอ้โหบางนาอันนี้คือสำคัญ
มีอะไรฮะ สำคัญด้วยเอา
คือแต่ก่อนล่ะครับ
จ้ะ
กรุงเทพเนี่ยมันก็จะกว้าง
อืมอืม
อืม
ที่มันก็จะโล่งๆอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
ปรากฏว่ามันก็จะมียุคสมัยหนึ่งเฮ้ย
อืม
มีคนเดินทางออกจากบ้าน
ชอบเพราะอันนี้เนาะ
<laughs> มีคนเดินทางออกจากบ้าน
อืม
ไปทำงาน
อืม
อืม
แต่ก่อนต่างจังหวัดมาทำในกรุงเทพ
อืม
อันนี้กรุงเทพไปทำที่ต่างจังหวัด
อ่า
บ้านเขาอยู่ในเขตนี้แหละ
อืม
บ้านเขาอยู่ในเขตเนี่ยใหญ่มากแต่เขาก็ไม่ได้รู้ว่าเขตนี้เรียกว่าอะไรนะ
สมัยนั้นยังไม่ได้ตั้งชื่อ
อืม
ไม่ได้ยังไม่มีชื่อเขาก็บอกเอ้ยแม่จ๋าเดี๋ยวหนูไปทำงานต่างจังหวัดเนอะอ่ะก็ไปก็เดินทางไป
เดี๋ยวนะแต่คนกรุงเทพไปพูดอย่างนี้เหรอ
คนกรุงเทพเขาพูดอย่างนี้เหรอวะ
พูดงี้แหละ
หนูจ๋าไปทำงานต่างจังหวัดเนอะ
เจ้าเนอะเดี๋ยวไปแล้วเน
เนอะ
อ๋อ
อะ
อ๋ออันนี้คนกรุงเทพเนาะ
อ่าอันนี้คน
แม่เขาบอก
อืม
กรุงเทพ
เอ
ไม่เคยรู้เลย
กรุงเทพ
อเจอกันนี้เนี่ย
อ่ะ
แม่เขาบอกเจอกันนี้
อ่า
เออจ้ะจ้ะ
เขาบอกไปแล้วเนอะก็ไป
กรุงเทพไหนมึงเนี่ย
เนี่ยก็ไปทำงานอ่ะ
ไปปุ๊บ
อ่ะ
ทำงานนานเลยอ่ะ
อืม
เป็นเวลาหลายปีอ่ะ
ทำนี่ไปทำงานอะไร
อืม
ก็ไปทำพวกเครื่องจักรพวกอะไรเนี่ย
อืมมีเครื่องปรุง
ก็ มี
มีเครื่องปรุงด้วย
ด้วยก็ทำหลายหลายเครื่องเลยแหละ
เออเออเออ
อ๋อ
ทีนี้แม่ก็เกิดว่าเอ้ยอยากคิดถึงไงเขา
จ้ะ
FaceTime หา
โอ้ FaceTime ด้วย
อ๋อ FaceTime ด้วย
เอ้ยเขาก็
คือยังไม่มีชื่อเขตบางนานะแต่แม่ FaceTime
แต่มี FaceTime
แม่ FaceTime หาบอก
เอาไป
เอาไอ้หนูลูก
ครับ
ไอ้หนูกลับบ้านนะกลับบ้าน
อืม
เขาไอ้หนูก็บอกทำไมอ่ะก็ทำงานอยู่
อืม
อืม
ก็แม่เหงาอ่ะแม่เหงา อ้าวแล้วจะให้กลับบ้านไปที่ไหนก็กลับบ้านบ้างนะกลับบ้านบ้างนะ
อ่า
อ๋อโอเค
เนี่ย ก็บอกให้กลับบ้านบ้างนะ
อ่
ก็เลย
อืม
า
อ๋อลูกก็เลย
อ๋อ
อ๋อ ไอ้ที่กูอยู่นี่เรียกบางนา
อืม
อืม
เนี่ยอันนี้คือที่มาคุณต้องรู้
โอเค
แล้วบ้านอื่นเขารู้ได้ไงวะ
คือ ก็บอกกันไปเรื่อยๆเนี่ยแหละ
อ๋อ
คือ
แล้วอย่างบางกะดีอ่ะ
อู่บางกะดีไม่ยากบางกะดีนี่คือแตะก่อนแหละครับ
อืม
อืม
คือมีคนอะ
อ่ะ
อืม
ต้องออกเดินทางบ่อย
อืม
อืม
ออกเดินทางบ่อย
คล้ายๆบางนา
ใช่คล้ายๆกันเลย
อ่ะคล้ายๆบางนา
เปิดจุดเริ่มต้นเหมือนกันเลยแหละ
อืม
เหมือนกันเหมือนกัน
แล้วก็ไปนานเลยแหละ
อ่ะ
อืม
ไปกันแบบว่าโอ้ยหลายปีอ่ะ
ก่อนออกเขาบอกแม่ไหม
ก็บอกเอ้ยเดี๋ยวไปเที่ยวก่อนเนอะอย่างเงี้ย
อืมก่อนเนอะไปเที่ยวอันนี้ไปเที่ยว
อืม อืม
ไปเที่ยวอันนี้ไปเที่ยวแต่ไปหายไปนานไง
ไปเที่ยวไปเที่ยว หายไปนาน
อืม
ก็แบบ
FaceTime ไหมมีแม่คิดถึงไหม
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs>
มึงรู้ได้ไง
มันน่าจะประมาณนี้เดาเอาเดาเอา
เหรอ เก่งนะเก่งประวัติศาสตร์นะ
อืมอืมอืม
อืมเก่งเก่งคือถามนิดนึงสองบ้านนี้เขารู้จักกันไหม
เป็นคนเคยอ่าน ไม่รู้จัก
อ๋อไม่รู้จักอ๋อ
ไกลกันนะบางนาบางกะดีมันไกลกัน
ไม่รู้จักเลยอ่ะไม่รู้จักเลย
ใช่ไหมโอ้โหไม่รู้จักเลยแล้ว
อ๋อโอเค
อืม
ทีนี้ก็ FaceTime โทรอ่ะบอกเฮ้ยโอ้โหไปเที่ยวนานจังลูกเอ้ยกลับ
อ่ะ
อืม
บ้าน
อืม
อืม
เอ้าจะให้กลับไปไหนแล้วกลับยังไงเอ้ากลับบ้านบ้างก็ดี
อืม
อ่
อ่
อ่า
เนี่ย
า
า
กลับบ้านบ้างก็ดี
อืม
อ่า
นะ
ก็เลยเป็น
เนี่ยก็
อืม
บางก็ดีอ๋อบาง
บางก็ดี
บางกะดี
ก็ดีบางก็ดี
บางก็ดี
บางกะด
บางก็ดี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 
ี
ใช
อ่
อ่
่
า
อันนี้เลยที่มา
า เออ
เอ้ยที่มาไหม
มีบางไหนอีกไหมพี่
บังโคอะครับ
อู่บางโคนะ
กลับบ้านบางโคนี่ไม่ได้นะ
<laughs>
<laughs> มัน FaceTime ไม่ได้แล้ว
บางโคก็
มันต้องเปิดแบบใหม่แล้วนะ
คงตั้งกันเองแล้วมั้ง
อ๋อโอเค
อ๋อ
ก็คงตั้งกันเองนะ
บอกว่าไม่รู้บ้างก็ได้คนเราอะ
อ๋อเหรอเฮ้ยคนเราต้องรู้ทุกอย่างอะ
เฮ้ย
เออ
ใครบอกเนี่ย toxic ปะเนี่ย
ความรู้รอบตัวเป็นสิ่งสำคัญ
สำคัญสำคัญ
ความรู้รอบตัวเป็นสิ่งสำคัญ
อืม
จริงครับ
สำคัญ
เนี่ยอย่างแก้วเงี้ย
อืม แก้วแก้ว
แก้วนี่มีหลายแบบอีก
อ่ะ
แก้วใสแก้วขุ่น
อืม
ใช่ไหม
อืม
มีเอ้ยเกิดเป็นแก้วหน้าม้าอีก
อืม
แก้วหน้าม้าอีกเรื่องละ
อืม อีกเรื่องแหละ
ใช่
อีกเรื่องเลยเพราะตอนเด็กๆเราก็เอ้ยเราก็ดูตลอด
ชอบดูนะ
ผมดูตลอดนะตอนเด็กๆ
อืม
ดูตลอดเลยเหรอไม่ทำมาอย่างอื่นเลยเหรอ
ดราก้อนบอลดูดราก้อนบอล
อ่ะ
ชอบมากมี7ลูกอ่ะ
อืม
เออ
ก็พอดราก้อนบอลออกมาเสร็จปุ๊บเงี้ย
อืม
เด็กๆเคยดูดราก้อนบอลไหม
นี่ไม่ได้ดูนะดูป่ะ
ดูไหม
ไม่ดู
เหรอ
ไม่ได้ดูเลย
อ๋อดราก้อนบอลสดเรื่องของดราก้อนบอลนะ
ดูแต่บอลไม่มีดราก้อน
ไอ้เหี้ย
อ้าวต้องอัปเดตข่าวสารวงการ
ฟุตบอล
ฟุตบอล
คุณเชียร์ทีมอะไร
ล่าสุด
ผมเชียร์ปืนใหญ่
เอาละอันนี้ก็ต้อง
อืมอะไรฮะปืนใหญ่ อ๋
อาร์เซนอล
อืม
อ
ดีแคนไลท์นี่ถือว่าเป็นยังไงในสายตาคุณนาวฮะ
เป็นข้าวนะ
เป็นข้าวนะก็คือเป็นนักเตะที่อาจจะเล่นไม่ได้ละเอียดมาก
ใช่ กินแต่ข้าว
อ๋อกินข้าวบ่อยใช่
ชื่อเขา ใช่
ก็จะเป็นนักเตะ
คืออะไรอ่ะ
ดีแคนไรส์
เขาชื่อนักเตะชื่อดีแคนไลท์
อืม
ไรซ์มันแปลว่าข้าว
ไรซ์
คือข้าวเนี่ยก็แปลก็คือคาร์โบไฮเดรต
อ่ะครับ
อืม
คาร์โบไฮเดรตนี่คือแป้ง
อืมมีเชิงเดี่ยวเชิง
แป้งนี่ก็ มีเซิงเดี่ยวเซิงซ้อนอันนี้ก็คือ
แล้วถ้าเซิง
โอ้ตายเซิ
เซิ งแม่มึงเนาะ
งไหม
อันนี้คือคนกรุงเทพเหรอครับ
อืม
อ๋อคนกรุงเทพบางนอ
ใช่บ้าน
อืมแม่จ๋าเดี๋ยวหนูไปเที่ยว
ผมอยู่ ไปเที่ยวเด้อเนี่ย
แค่ หนูไปเที่ยวก็ดูไม่ใช่คนกรุงเทพละ
เหรอทำไมอ่ะอ้าวแล้วถ้าสมมุติไปเที่ยวคุณบอกพ่อแม่ไง
เที่ยวนะ
อ่ะพี่ๆนี่คือคนกรุงเทพกันปะคะ
สมุทรปราการ
อ้าวก็ได้
สมุทรปราการเหมือนกันใช่
ก็ถือใกล้ๆ
ปริมณฑล
ถูก
อืม
เอ้ยนี่รู้จักกันตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
ไม่
เพิ่ง
รู้จักกันที่มหาลัย
ใช่
อ๋อก็คือมหาวิทยาลัยสมุทรปราการ
อืม
ใช่
ใช่
ใช่ไหมตอนนั้นเราเรียนคณะอะไรฮะ
ใช่ คณะโอเคคณะ
อ๋
อ๋อ
อืม
อ
อันนี้ก็คือ
อ่ะเรียนคณะอะไรเรียนคณะโอเค
คณะ โอเคคณะ
เคคณะ
คณะ
อ่ะอันนี้ได้อันนี้
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
ใหม่อันนี้ใหม่
ใหม่ไหม
คือ
ไม่
ฮาไหมอีกเรื่องนะ
ใช่อีกเรื่อง
แต่คือ อันนี้ใหม่
อันใหม่ใหม่
โยนไปก่อนโยนไปก่อน
ใหม่อันนี้ใหม่
เออ
อืม
ใหม่
คณะ
ใหม่เหมือนอัลบั้มใหม่เขาปะ
เฮ้ย
เฮ้ย คุณพระคุณเจ้า
โอ้ เฮ้ยนี่คุยเพลินๆตายนี่พวกเข้าขายของกันเลยเนี่ย
อือหือ
เฮ้ยอัลบั้มใหม่อัลบั้มใหม่อะไรอ่ะ
จะบ้าจะบอ ชื่อว่าไอ้หนูฉันอยู่กับเธอทั้งคืนไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เอ้ย ไอ้หนูคน
กลับบ้านบ้างก็ดีนะ
<laughs> กรุงเทพอะเนี่ย
<laughs> ใช่กลับบ้านบ้างก็ดี
เอ
เออ
อ
อ๋อนี่คือที่มาทั้งหมดละ
ที่มา
ที่มา
ไอ้หนู
ฉันอยู่กับเธอทั้งคืนไม่ได้หรอก
ขึ้นไม่ได้นะไม่ได้หรอก
ทำไมแล้ว มันติดอะไรอ่ะมันเป็นยังไง
ชื่อภาษาอังกฤษคือ
Boy I can't stay with you all night
นี่
แปล
นี่ขายของ
นี่แปลผิดละ
อ๋อเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
นี่แปลผิด
แปลถูกคือเป็นยังไง
อ้าวภาษาไทย
ไอ้หนูอ่ะ
a rat a rat
บอยบอย
อาแรดอาแรด
a rat a rat
ฉันอยู่
ฉันก็ eat
อ่ะอีท
อ่า
you stay
อืม
อ่
อ่า
a rat eat stay
า อ่า
อืม
กับเธอ
a rat eat stay a rat eat stay back you
กลับก็แบ็ค อ่า
อ่าทั้งคืน
all the night it can happen bro yeah.
น่า อ่าไหนตั้งแต่ต้น
รวมกันเป็น
A rat can eat stay with the mouse eat the you at the happen
ไม่เหมือนเดิมเลยได้แค่อาแรดอีหรอก
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
นี่ ปกติเราทานกาแฟอันนี้คือกาแฟอะไรฮะ
ลาเต้
อ๋อก็จะชอบเป็นกาแฟนม
กาแฟนม
อย่าง
ลาเต้นี่คือไปไหนลาไปไหน
ก็ลาก่อน
ไม่คือลาเต้เนี่ยคือบอกเต้ว่าเอ้ยไว้เจอกันใหม่
อ๋อ
อ๋อเพราะอะไรฮะเพราะว่า
เพราะว่าแม่โทรมา
ก็บอกว่าเอ้ยเต้ กลับบ้านบ้างนะ
เออ
อย่างเงี้ยนะ
เพราะอยู่กับเต้ทั้งคืนไม่ได้หรอก
ใช่ อยู่กับเต้ทั้งคืนไม่ได้หรอก
เพราะว่าเขาต้องตื่นเช้า
ทำไมอะคะ
เตรียมตัวที่จะไปคอนเสิร์ตเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ไอสัตว์คุยอยู่ดีๆเขาขายของอีกแล้ว
เฮ้ย
มิสยูนิเวิร์สก็ทำไม่ได้อันเตอร์เค้กทำไม่ได้
คอนเสิร์ตอะไรครับเนี่ย
เขาถึงมาที่นี่
ถูกต้อง
คอนเสิร์ตอะไรครับเนาะ
คอนเสิร์ตอะไรนะครับ
โบกไก่ Strike Back ครับ
ซื้อบัตรได้ทางไหนบ้างคะเนี่ย
Ticketmelon
ซื้อปุ๊บในแอปคุณโชว์ปุ๊บ
อืม
QR code สแกนเข้างานไปเลยเมลอนอีเหี้ย
ทิกเก็ตเลมอน กำกวม
อ๋อโอเคพอเดินเข้าไปปุ๊บบัตรราคาเท่าไหร่มั้งคะเนี่ย
1,200 บาท
หนึ่งราคา
ยืนทุกที่นั่ง
อะ
ยืนทุก
เอ้าก็
ยืนทุกที่นั่ง
ที่นั่ง
เฮ้เฮ้อย่างงี้ไง
และมีที่นั่งทำไม
อ้าว ชิบหายเลยเหี้ย ยืนทุกที่นั่ง
ยืนทุกที่นั่ง
เอ้ยเขาเขียนงี้จริงๆนะบัตรยืนทุกที่นั่ง
อันนี้ใครเขียนเนี่ย ผมอยากเจอหน้ามั้งไอ้เหี้ยผม
ยืนทุกที่นั่ง
ยืนทุกที่นั่ง
ทำไมไม่ยืนได้ทุกบัตรทุกที่
อ้าว เอาแล้วครับวันนี้ก็มาที่คอนเสิร์ตของเราแล้วครับก็บัตร
ครับผม
1,200 บาท
อ่า
นั่งทุกที่ยืน
เนี่ย
เออ
เนี่ยก็งงไหม
ก็งง
งง
แต่พอบอกยืนทุกที่นั่งคุณเข้าใจนะ นี่คือความลื่นไหลทางภาษา
ภาษาไทยมันพลิกแพลงได้
ใช่คือภาษาไทยเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันจะพลิกแพลงได้อยู่แล้ว
เผ็ด ใช่
ทีนี้ก็เลยอยากจะถามว่าคอนเสิร์ตจัดวันไหนนะฮะ
18 พฤษภาคม
เกี่ยวอะไรกับภาษาไทยวะเฮีย
อ๋อ
18
18 พฤษภา
พฤษภาคมคือเดือนที่เท่าไหร่คะ
คม เดือนที่5เลยวันเกิดแม่ผมไป2 วัน
กูไล่เดือนไม่เป็น
เอ้า
แม่ผมเกิด16 พฤษภา
หรือว่าจะให้แม่มาเป็น guest Happy Birthday บนเวที
เอาได้นะ
น่าสนใจ
ได้นะ
โอ้โห
โอ้
น่าสนใจ
กินน้ำ
ไอ้เหี้ย
อ่า
อะไรพี่อะไรเนี่ย
เอาลาเต้ข้างๆไปก่อนก็ได้ว่า
น่าสนใจ
กราบ
โอ้โหพี่เป้า
อันนี้เดี๋ยวพี่เปาขึ้นเวทีไปครับ
ร้องไก่จ๋า
เอาละครับ รักเทเล็กน้อยๆแต่
โอ้ยแต่รักนั่น
รัก เทเล็ก
นานๆ
นะ
นานๆทุกอย่างวันเนี้ยทุกอย่างวันเนี้ย
keyword พูด keyword
อ่า
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเราก็จะมี
keyword
keyword ทิ้งเอาไว้
keyword คืออะไร
key คือ
key คือเสียง
word คือ
คำ
รวมกันเป็น
เสียงคำ
คำเสียง
อ้าว
สมรัก
รวมกันเป็น
สมรักคำเสียง
คำเสียง
ใช่
อันนี้คือนักมวย
ใช
ใช่
ถูก
่
โอ้โห
keyword เท่ากับนักมวย
คุณเคยดูปะล่ะตอนที่พี่สมรักเขาไปแข่งโอลิมปิกอ่ะ ข้างล่างเขาจะเขียนนะ
ไม่เคยดูอ่ะ
S จุด keyword สมรัก keyword
อ่า
อันนี้ชื่อเขา
อันนี้ชื่อเขาสม้รัก
โอ
ตอนเขามอบเหรียญทอง Everybody please welcome the สมรัก
คำมิส
keyword
keyword เนี่ย
มิสเตอร์สมรักคำเสียง
คำเสียง
ใช่
โอเค
ใช่เบสก็นี่ก็คำเสียงเหมือนกันเบส keyword
ใช่คำเสียงใช่
เบสคำเสียงใช่
อืม
ใช่
คำเสียง
อันนี้ ใช่
คำเสียง
คำเสียง
คำเสียงว่ะเนี่ย
คือเนาะ
คือ
คือคนอีสานอ่ะ
โอ้ยบ่แมนคนอีสานเนาะ คนกรุงเทพ
อีสานนี่ และพวกเราชอบกินลาบ
ปกติชอบทานรสไหนฮะ
อ่า อันนี้สาระสาระ
แล้วกูก็รอดูเลยจะไปติดตลกไปชอบทานรถเบนซ์ไหม
แล้วแต่ หรือจะติดเท่ก็แล้วแต่
หรือจะชอบทานเป็นรถปอร์เช่ติดเท่ติดเทสลา
อ่า
จะ
รถไฟฟ้าติดประหยัด
อ้าวไปฉีกอีกไปฉีกอีกอ่ะดักไว้ก่อน
อาเองแล้ว อาอาเองแล้ว
ชอบ เหมือนชอบ
พี่ออมคุณชอบพี่ออมอะ รถไฟฟ้าติดประหยัด
อ่า
อันนี้บอกเลยนะครับตั้งแต่
อาไปก่อน อาไปก่อน
EP แรกด้วยนะหมาย
เออ
อืม
ถึงที่อัดมาเนี่ย
อืม
เวลาเนี่ยผมพูดอะไรสักอย่างหนึ่งพูดปุ๊บ
อืม
อันนี้คือ
อันเนี้ยก็คืออาการเดียวกันเลย
แก้เขินตัวเองแหละแก้ตัวเอง
เขินไม่มั่นใจ
แก้เขินตัวเอง
ใช่
ดักไปก่อนแล้วกัน
ดักไปก่อน
ดักไปก่อน
มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเล่นตัวเองก่อนไม่เจ็บ
อ่า
เข้าใจไหม
ใช่ไหมล่ะ
อ่า
หมา อะไรหมาอะไรโง่
หมาอะไรอ่ะ
หมารู้เลย
มันอะไรอยู่ในใต้ดิน
มันอะไร
มันแก้ว
มันแก้ว
ลืม ต้องเป็นแมว
แมวอะไรอยู่ใต้ดินแมวการมันแก้ว โธ่
ผิดไปหมดเลย
เอา
อะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก งูอะไรฉก
คน งูอะไร
ไม่สะอาดงูฉกกระปรก
งูอะไรฉกไม่สะอาดที่อะไรผิดหมด
อะไรประมาณเนี้ย
เลยอ้าวคนที่
พี่เคยอ่านแล้วนี่ไหมหนังสือเล่มเล็กอะ
เคย
สมัยของนันมีบุ๊กอะ
ที่เป็นมุก ปะเออ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็นมุกแล้วก็มีความรู้
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยปาก
อ่า
มีอันนึงอ่ะจำขึ้นใจเลยคือไม่ตลกอะไรเลยนะแต่มันจำไม่รู้ทำไมอ่ะ
คือ
อืม
ต้นอะไรเป็นแมว
หืม
แล้วผมก็คิดนานมากแล้วผมก็พลิกไปอ่านอีกหน้านึงเนี่ยไอ้เล่มเล็กอ่ะ7 บาท
อืม
เฉลยว่า
ต้นตระกูลแมว
<laughs> ไหม
กูไม่กูจะด่าให้
ไม่ ด้วย
กูเป็นเด็กป.4 กูอยากใช้คำหยาบเลยตอนนั้นอ่ะกูแบบอะไรอ่ะต้นตระกูลแมวคืออะไรแล้วถามถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นแมวนะ
เออ
อืม
แมวอะไรวิ่งไปภาคใต้ได้วิ่งไปภูเก็ตได้
อืม
อืม
แมวอดทน
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วมันต่อกันเนี่ยไอ้ต้นตระกูลแมวกับแมว
อะไรแมวแมวแมว
แล้ว
อดทนอ่ะ
แมวแมวไปเรื่อยๆอะ
ก็เป็นแมวไปเรื่อยๆ
อยากเห็นหน้าคนเขียน
เขาอาจจะเป็นหนึ่งในทีมงานแถวนี้ก็ได้นะมึง
เออ
ขอโทษครับบูมุกฮานะฮะ
ตอแหลป่ะปกติ
ไม่นะเป็นคนจริงใจฮะ
อ๋อ
ก็เลยอยากจะแนะนำคอนเสิร์ตดีๆนะครับอย่างโบเกียสไตล์แบ็ค
อ่า
โบเกีย
บอกอุ๊ย ไอเดียดีเผื่อมีอีกพี่จัดบล็อกเกียร์ดีกว่า
อ้าว
นี่โบไก่สไตล์แบ็ค
เยอะมาก
จริงเหรอ
อืม
ใช่
ยังเราจะไปเจอความรู้อะไรนะครับลองกระปิดกระปอยมาให้สักเล็กน้อยได้ไหม
รู้จักเดินก่อนเดินเข้างาน
อันนี้เรารู้อะไรฮะ
รู้ว่าเออกูเดินได้
อ๋อ
อ๋อ
ทั้งชีวิตเกิดมา
ครับ
เออ
ไม่รู้นะว่าตัวเองเดินได้นะ
ใช่
หลังจากเรารู้ว่าเดินได้เสร็จปุ๊บเราเจออะไรต่อในคอนเสิร์ต
เราเจอประตูเราผลักประตูได้
รู้จักการผลัก
อ๋
ใช่ผลัก
อ๋อ
อเรารู้ เรารู้จักการผลักพอเข้าไปข้างในละ
ใช่
อืม
ป๋าปุ๊บ
เข้าไปข้างในเราน่าจะรู้ว่าบัตรเนี่ยยืนทุกที่นั่ง
อันนี้เราจะได้รู้
ใช่
คือเราจะรู้
เราจะได้รู้
รู้ว่ายืนทุกที่นั่งเป็นยังไง
อ๋อ
ตรงนั้น
ว่า
อ๋อ
ใช่
ไอ้ความว่าคำว่ายืนทุกที่นั่งเนี่ยคือแบบนี้
ความลื่นไหลของภาษาที่เขาว่ากัน
อ๋ออันนี้คือที่จะได้รู้แล้ว
มันคือยังไง
ใช่
ใช่
มีจะได้รู้อะไรเพิ่มอีกไหม
And that's 15 minutes wasted.